สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเนโกะนำโชคนะคะ ก็คือแมวเหมียวของเรานี่เองนะคะ ว่าเราจะมารีวิวแมวเหมียวของเรานะจ๊ะใครยังไม่กดติดไลค์ก็กดไลค์ใครยังไม่กดติดตามก็ติดตามด้วยนะคะ ลิ้นพันไปหมดเลย ลิ้นพันมั่วเลยนะจ๊ะอ่ะไปเล่นกันเลยจ้าวันนี้เราจะ bet สี่ร้อยบาทไหม หรือว่าเราจะ bet สองร้อยดี bet สองร้อยหรือ bet สี่ร้อยดีนะ bet สี่ร้อยดีไหม ดีแหละ ไปนะคะ ไป ไป ก็ตอนนี้นะคะ ใครยังไม่กดไลค์พวกเราด้วย กดไลค์ด้วย ใครยังไม่กดติดตามนะคะ กดติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะจ๊ะ เออเออแบบหวานนะคะ วันนี้เราอยากได้แบบหวาน หวานนะคะ หวานหวานนะ วันนี้เราจะได้ไหมหวานหวานหวานนะจ๊ะ อ่า ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะกดเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้เรามาแบบซอ ซอใหญ่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ซอใหญ่นะจ๊ะ วันไหนไม่ใช่ซอเราจะไม่พูดนะจ๊ะ แต่วันนี้เราเป็นซอนะจ๊ะ พอเราเป็นซอเราก็พูดเลยว่าวันนี้นะคะ เป็นซอนะจ๊ะ เออ วันนี้ฉันเป็นซอนะ เราก็จะแบบเล่นไปเลยนะคะ เล่นแบบเล่น เล่นไปเลยนะคะ ก็แบบจุๆไปเลยนะจ๊ะ แบบจุๆไปเลยนะจ๊ะ วันนี้ใครยังไม่กินข้าวกินข้าวด้วยนะจ๊ะ ชอบพูดคำว่าวันนี้นะคะ ต้องวันนี้นะคะ วันนี้นะเราต้องกินข้าวกันด้วยนะจ๊ะ กินไม่กินนะก็กินนะ เออ ดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ อ่า เป็นไง หลักวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรง แข็งแรงของเรานะจ๊ะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะ อ้าว เล่นไปนะคะ เล่นไปไม่หยุดหย่อนนะจ๊ะ วันนี้เรามาเป็นสอใหญ่นะจ๊ะ ได้มาได้น้อยไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามาคุยเล่นกันเนาะ มาคุยเล่นนะคะ มาคุยเล่นกันนะจ๊ะ อ่า เจ้าแมวเมียวเมียวเป็นนางกวักไหม นางกวักแบบฉบับญี่ปุ่นไง เออ เป็นนางกวักฉบับญี่ปุ่นนะคะ แต่ฉบับไทยคือนางกวักแบบผู้หญิงสวยๆนะจ๊ะ สวยเลยนะจ๊ะ นางกวักแบบผู้หญิงสวยๆเลยนะจ๊ะ นางกวักแบบผู้หญิงแบบสวย แบบสวยเลยนะจ๊ะ นางกวักแบบสวยเลย แบบจีจีเลยนะจ๊ะ เป็นนางกวัก เราก็จะพอเวลาเราถวายนางกวักนะคะ เราก็จะถวายน้ำแดง ซึ่งเราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องถวายน้ำแดงนะ เออ แบบ เอ่อ น้ำอื่นได้ไหม น้ำเขียวได้ไหม เออ ตัวอื่นได้ไหม น้ำส้มได้ไหม เออ ใช่นะ แกจะเบื่อนะ ถวายน้ำแดงบ่อยๆ เบื่อไหม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่นางกวักนะ อืม หยอกๆค่ะ ไม่ <laughs> <laughs> หยอกเล่นค่ะหยอกเล่นเราแต่เราไม่รู้นะคะเราพูดหยอกเล่นเฉยๆนะคะ พอเป็นสีสันนะเออ โอ้ย ไม่มาให้เรานะคือเราชอบแบบกวักนางแมวกวักสีเหลืองนะ สีเหลืองเลยอะแมวกวักสีเหลืองนะคะสีเหลืองคือสีแบบ รวย สีรวยนะสีเหลืองเฉยเขาเรียกสีทองโอ้โหสีเหลือง ทำไมเรียกสีเหลืองจ๊ะทั้งๆที่เราพูดว่า ควรจะพูดว่าสีทองเราไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมจะต้องพูดคำว่า สีเหลืองนะแทนที่มันคือสีทองนะไม่เข้าใจเหมือนกันจ้า อ่ะเราแบบไม่เปลี่ยนเบ็ดเลยนะสี่ร้อยแบบ ซอไง เรามาแบบซอเราจะเล่นน้อยไม่ได้เราเล่นแบบสุดบวกนะคะแบบไม่สามารถที่จะบวกได้ก็คือสุดบวกไปเลย เราแบบไม่สามารถที่จะแบบน้อยลงกว่านี้นะคะเพราะว่าเป็นซอนะ เราก็จะกดไปเรื่อยๆนะคะเป็นชิลๆนะเออถือว่าแบบ เรามานั่งเล่นนั่งคุยกันนะคะนั่งดูอะไรเพลินๆนะคะนั่งฟังคนพูดนะคะ คนบ่นบ่นไปเรื่อยนะคะพูดไปเรื่อยนะพูดแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะพูดไปเรื่อย วันนี้พูดไปเรื่อย เราหวังว่าเราจะได้สักนิดสักหน่อยนะเธอ เราถึงแม้ว่าเราจะชิลนะแต่เราก็อยากได้มั่งนะคะเอาแบบได้สักหน่อยนะได้สักหน่อยนะอย่าหยุดเลยนะจ๊ะขอแบบสักหน่อยเธอเธออย่างเงี้ยได้ยังจะมายังได้ยังจะมายังจะยังจะยังนะคะจะหรือยังเอ่ยจะหรือยังเอ่ย จะหรือยังจะแล้วไหมจะได้ไหม จะไม่ถ้าเธอไม่ได้เราอีกสักพักเราคงจะต้องเอ่อเอ่อลาก่อนนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะคะวันนี้มาแบบสอ มาแบบสอนะ สอ มาแบบซอนะบางทีซอก็ท้อใจนะคะบางทีซอก็ท้อใจบ้างแหละ บางทีซอก็แบบ ท้อใจอ่ะบางทีท้อก็เสียใจนะคะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะเราเป็นซออ่ะซอคือ ไม่หยุดพักนะคะซอแบบไม่หยุดพักนะ เออซอแบบไม่หยุดพักซอแบบ ซอเจ็บปั้มอ่ะซอแบบซอ ซอ ซอนะ ซอนะคะเออถ้าเสียงดังก็คือหลีเสียงนะทุกคน <laughs> ถ้าเสียงดังก็หลีเสียงนะทุกคนเสียงดังก็คือหลีเสียงนะเออ อย่าแบบไอ้นี้มากนะจ๊ะทุกคน อย่าเพิ่งตกใจเรามากนะเออถ้าแบบเสียงมันดังไปก็คือหลีเสียงนะทุกคน <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ย เราก็จะ ใกล้เวลาไปแล้ว โอเคเราก็ ใครไม่กดติดตามพวกเรากดติดตามนะคะใครยังไม่กดไลค์ก็กดไลค์พวกเราด้วยนะจ๊ะเมนพูดคุยกันได้นะคะสำหรับการรีวิวนางกวักของเราเอ้ยนางกวักแมวกวักของเราก็ประมาณนี้ละกันค่ะทุกคนสวัสดีนะจ๊ะ